อ่ะค่ะวันนี้พอน้องดีแลนมาออกงาน
ใช่ก็ไม่ได้ออกงานมาสักพักใหญ่ๆค่ะ นี้ก็พาดีแลนมา ตอนนี้ก็สบายใจหน่อยเพราะว่าเริ่มโตแล้ว เริ่มแบบคุยรู้เรื่องแล้วก็ทำงานได้ <laughs> ค่ะ
อย่างเวลาเราจะเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่าพรีเซนเตอร์เนี้ยเราต้องคุยกับลูกยังไงบ้างหรือว่าให้เหมาะสมกับลูกยังไงบ้าง
จริงๆแล้วอย่างอย่างตัว Meiji EZcube เนี่ยเราเราทานอยู่แล้ว แล้วก็คือลูกเขาคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้ก็เลยไม่ยาก เพราะว่าเขาเขารู้มันต้องทำยังไง แล้วก็กินมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเราเวลาเราไปญี่ปุ่นเราจะหิ้วกลับมาตลอดก่อนที่เขาจะมีขายในเมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างโอเคเลย ตอนนี้ทั้งดีแลนทั้งเดมี่ก็ใช้ทั้งทั้งสองทั้งสองคนเลยค่ะ
แสดงว่าเราก็คือให้เขาทดลองไปพร้อมๆกับเราเลย
ใช่ก็คือเวลาเวลาเลือกงานจริงๆก็ มันก็ต้องดูว่ามันเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็คือโชคดีที่อันนี้มันเป็นนมที่ลูกทานอยู่แล้วค่ะ
อืมแล้วเขาทานแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นว่ากระดกอย่างเลย
อ่า
ก็มีกระซิบบอกมามีมันร้อนเกินไปกินได้ไหมอะไรก็เลยต้องชงให้ให้ใหม่แก้วหนึ่งเมื่อกี้มันเป็นน้ำร้อนร้อนจี๋อะค่ะ
เออมันง่ายสำหรับคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็สำหรับเอ่อ Meiji Easy คือมันง่ายตรงที่ว่าคือปกตินมผงเนี่ยเราจะต้องตวงมันจะเป็นผงมามันก็จะหกเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะไปข้างนอกเราก็ต้องตวงคือแทนที่จะหิ้วแบบกระป๋องใหญ่ๆไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องตวงใส่ที่ตวงนมเล็กๆไปก่อนแต่อันนี้คือเราพกมาเป็นซองๆได้หลายๆซองมันก็สะดวกใช้พื้นที่ไม่เยอะแล้วก็ไม่เลอะเทอะค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือหาซื้อได้ง่ายในเมืองไทยแล้วไม่ต้องไปหอบญี่ปุ่น
ใช่ปกติคือหอบแบบคือเราต้องเผื่อพื้นที่ในกระเป๋า suitcase เพื่อจะเอานมกลับมาที่เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือหาซื้อได้แล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั่วไปคือมีหมดเลยค่ะ
เด็กอ่อนแม่เร็วมาก
เร็วมากรู้สึกท้องนี้รู้สึกเร็วมากจริงๆตอนนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนเต็มกำลังจะเข้าเดือนที่แปดค่ะ
เร็วมาก เห็นว่าบอกเพิ่งมาแพ้ที่เดือนที่สี่เดือนที่ห้าเอง
มาแพ้ตั้งแต่แรกถึงเดือนที่สี่ปกติเนี่ยคือสามเดือนนี่ก็ max แล้วแต่ตอนนี้คือท้องเนี้ยคือสี่เดือน แล้วก็เพิ่งหายไปได้ก็ตอนสี่เดือนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ค่อยทานนู่นนี่นั่นได้
ตอน
จริงๆแพ้
ช่วงแรก
แพ้หนักไหมคะแพ้หนักไหมคะตอนนี้
ก็หนักนะคะเพราะปกติเวลาเอ่อช่วงสามเดือนแรกก็น้ำหนักขึ้นนะแต่ว่าท้องนี่คือน้ำหนักลดค่ะ
จริงๆแพ้แตกต่างจากท้องหนึ่งท้องสอง
ก็คงอายุมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ <laughs> ก็เลยอาจจะแพ้มากกว่าท้องหนึ่งกับท้องสองค่ะ
อืมไม่มีความพร้อมกับการที่จะต้องเป็นแม่ลูกอ่อนอีกครั้งยังไงบ้าง
ก็ยังบางทีก็ยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจะกลับไปนับหนึ่งใหม่ <laughs> ก็จริงๆก็เตรียมความพร้อมอะไรไงบ้างจริงๆก็เหมือนมันคุ้นเคยแล้วค่ะ เพราะว่าก็มีลูกสองคนแล้วเราก็รู้แล้วว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบค่อนข้างสบายๆค่ะ
อืมขอย้อนกลับไปก่อนว่าหลายคนงงว่าพี่แมทธิวดิวอะไรนะทำไมเราถึง
ยอ
ใจอ่อนให้มี
จริงๆแล้วไม่ได้ใจอ่อนค่ะหลวมตัวไปหน่อย
แล้วเราไป <laughs>
ก็ก็จริงๆแล้วคนนี้แบบ เอ่อไม่ไม่ได้ plan ไว้อะแบบเขามาเขามาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เหมือนแบบ มันเขาต้องมาเพราะว่าทุกอย่างมันแบบเป๊ะๆหมดเลยคือห่างคือสามปีทุกทุกคนเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แล้วมาตลกตรงที่ว่าเราเพิ่งถ่ายรูปไปที่แบบฮาโลวีนไปว่ามีไข่ฟองสุดท้ายก็ไม่คิดว่าอีกปีนึงเป๊ะๆเนี่ยจะคลอดมาเป็นตัวจริงๆกันเลย
อ๋อ คนที่สองสามปีเหมือนกัน เขาคลอดมาฮาโลวีนคลอดเดือนตุลาพอดี
พอดีก็คือตอนฮาโลวีนนะเราถ่ายคือตุลาเราก็แบบถ่ายเล่นๆว่าแบบมีไข่เหลืออีกฟองนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จก็ไม่คิดว่าอีกปีนึงเป๊ะๆจะออกมาจากไข่
อืม
ค่ะ
อันนี้คือขออนุญาตคืออันนี้คือ
เรียกว่าพี่แมทธิวสกิด เรียกว่าพี่แมทธิวสกิดสำเร็จนะคะ
จะกินสำเร็จเหรอคะก็หลังจากนี้ก็คงจะเราจะต้องสำเร็จบ้างค่ะ
อันนี้อันนี้ที่ไข่ที่เก็บไว้คืออันนี้ธรรมชาติไหมหรือว่ายังไง
แม่ค่ะที่ถ่ายที่ที่ถ่ายเนี่ยคือไม่ใช่ไข่เดียนะคือไข่ไข่มังกรนะที่ถ่ายเล่นๆน่ะถ่าย photo shoot ตอนฮาโลวีนค่ะแล้วก็ใช่ก็ก็ถ่ายเล่นๆกันอย่างนี้แต่ว่าเราอันนี้คือมาธรรมชาติค่ะ
ปิดแล้วไหมคะพี่แมทธิว
ปิดค่ะจริงๆปิดตั้งแต่เดนนี่แล้วค่ะ
เออ อันนี้ปิดชัวร์แล้วใช่ไหมคะ
ชัวร์ค่ะชัวร์
พี่แมทธิวว่ายังไงบ้างคะสำเร็จแล้ว
พี่แมทเขาบอกพร้อมมีคนที่สี่บอกพี่แมทคะไม่ไหวแล้ว คือพี่แมทเขา happy อะค่ะก็เขาชอบทำกิจกรรมกับลูกๆอย่างกับดีแลนเขาก็กำลังแบบเป็นวัยที่ไปทำกิจกรรมพ่อลูกด้วยกันได้เขาก็สนุกไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบค่ะ
จริงๆคือถ้าปิดนี่คือปิดยังไงตัดไอ้ไม่ใช่ยังไม่ตัดทำมาไอ้ทำบัตร
ตัดออกไปเลยค่ะตัดไปทั้งหมด ก็ก็คงก็ปรึกษากันนะคะก็คงคงจะพาพี่แมทไป surgery นิดนึงค่ะ
เขายอมเหรอคะ
กำลังกล่อมอยู่
จริงๆมันมันเขามีเขามีอ้างมาเพราะว่าการทำหมันของผู้ชายจะมีเกี่ยวกับฮอร์โมนทางเพศอะไรเงี้ยเขามีนะ
ก็จริงๆก็ปรึกษาแล้วก็กำลังคุยคุยอยู่กับคุณหมอแล้วก็กับเพื่อนๆที่แบบ ผ่านการทำมาแล้วอะไรเงี้ยเขาทุกคนเขาก็บอกทุกอย่างโอเคมันเจ็บนิดหน่อยแค่วันแรกสิบห้านาทีเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ บอกพี่แมทอยู่
แล้วพอเราแจ้งพี่แม็กซ์ว่าแจ้งให้ทราบว่าอยากให้พี่แม็กซ์ทำหมันเขามี feedback กลับมายังไง
เขาก็เปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องอื่น เขาก็คุยเรื่องอื่น
เออ
แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามกล่อมให้สำเร็จค่ะ
แต่เราไม่แต่เราไม่ใจอ่อนแน่นอนคนที่สี่
no จริงๆจริงๆบอกแล้ว
แต่คนที่สามเราก็ยืนยันมาโดยตลอดนะ
เราก็ยัง no no รวมตัวไปหน่อยค่ะ
เราเราอันนี้รู้เพศยัง
ดูแล้วค่ะจะจัด gender reveal อีกที
อ่า
แล้วพี่ๆเขาเป็นยังไงบ้างมีความตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นนะคะก็อย่างเดมี่เขาก็จะเห่อนะเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเขาเขาก็จับท้องแล้วก็น้องถีบเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใหญ่เลยแบบเหมือนไม่ไม่เคยอะไรเงี้ยแต่ดีแลนพอจับเขาก็เคยแล้วไงเพราะว่าตอนมีเดมี่อยู่ในท้องเขาก็รู้ว่าเออจับแล้วมันความรู้สึกเป็นยังไงเลี้ยงน้องเป็นยังไงเดมี่ก็เหมือนว่าโอเค mommy baby ออกมาแล้วเดี๋ยวเดมี่ช่วยเอานมให้กินนะเดี๋ยวจะช่วยอาบอาบน้ำน้องนะอะไรเขาก็แบบเหมือนตื่นเต้น
สำหรับพี่เดียก็คือว่าสามคนนี่คือพอ maximum แล้ว
max แล้วค่ะ max เต็มที่แล้วค่ะ
จริงๆคนที่สามเนี่ยต่างคนต่างคุณรู้ว่าอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
จริงๆอะไรก็ได้ เพราะว่ามีทั้งชายทั้งหญิงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรมาก็ happy หมดอะค่ะแต่ว่า
อืม
เดมมี่อยากได้ผู้หญิงดีแลนน่ะอยากได้ผู้ชายก็เลยก็
เราก็มีเพื่อน
ใช่ก็คือเขาก็อยากได้เพราะดีแลนเขามีเดมมี่แล้วเขาเลยอยากได้น้องชายเดมมี่เขาอยากได้น้องสาวเพราะเขาอยากผู้หญิงเหมือนกัน
หลายคนมองว่าท้องนี้คุณแม่สวยขึ้น
จริงเหรอรู้สึกว่าแม่อ้วนขึ้นค่ะ บวมมากบวมกว่าท้องอื่นมากค่ะ
เออ ก็คือเตรียมตัวพร้อมเป็นแม่อ่อนอีกครั้งเลย
ก็ต้องพร้อมนะคะ
ทำไมดูหายใจดู ดูหายใจแบบ
มันเหนื่อยอ่ะ
ไม่ต้องทำแล้วล่ะ
มันเหนื่อย
เออ
คือแบบพอมีคนแรกอย่างมีดีแลนอย่างเงี้ยเราก็สบายไงเพราะคนเดียว แต่พอมาคนที่สามเนี้ยเรามีคนโตอีกสองแล้วก็ต้องมาเลี้ยงคนเล็กอีกหนึ่งแล้วไหนจะ ตัวตัวเราเองก็ต้องมีเวลาให้ตัวเองทำนู่นนี่นั่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เหนื่อยหลายหลายเท่า
อย่างพอมีคนที่สามสมใจพี่แม่นะเขามีรางวัลอะไรไหมรางวัลปลอบใจหรือว่ารางวัล
เดี๋ยวบอกว่าจริงๆแล้วพี่แมทลูกเนี่ย คนนึงเนี่ยเขาต้องมีเพชรนะเม็ดนึงพี่แมทยังไม่ได้ซื้อแต่ดีแลนกับเดมมี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สามก็สามเม็ดเลยละกันพี่แมท
เออ
เขาก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวพาไปช็อปนะเดี๋ยวก็รอรออยู่รออยู่ค่ะ
เออ
จะได้จริงหรือเปล่าไม่รู้เขาอาจจะแบบพูดให้ happy ไปก่อน
แต่แม่เราพูดไว้ก่อนเพราะอันนี้อยู่ใน YouTube พูดไว้ก่อน
อ่าใช่ใช่พูดไปก่อนแล้ว
เออโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ